ต้อนรับคุณคุปตนันต์ พิสิฐมหันต์ด้วยในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว มีเรื่องต้องถาม เพราะว่า
ครับ
เมื่อวานหัวค่ำฝนตก
อืม
อืม
แต่ที่อยากรู้มากกว่านั้นคือกลางวันจะร้อนอะไรขนาดนี้ เมื่อวานเนี่ยดิฉันคุยกับคุณใบตองผู้ประกาศข่าวบันเทิง
ค่ะ
อุณหภูมิ สี่สิบ องศาคุณคุปตนันท์
ต้องร้อนมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้
อืม
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างน้อยบนท้องฟ้านะครับจึงทำให้แสงแดดในช่วงกลางวันแรงเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ความร้อนแบบนี้ก็เหนี่ยวนำเอาความชื้นจาก
อืม
พื้นดินเนี่ยลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าตอนเย็นตอนค่ำก็เลยมีฝนตกลงมานะครับดัง
ค่ะ
อืม
นั้นในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าเอ๊ะหน้าหนาวแล้วฝนจะไม่มีนะครับแล้วก็ยิ่งสุดสัปดาห์นี้จะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็คือมีคลื่นกระแสลมคลื่นกระแสลมก็คือเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในลักษณะคลื่น
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
การเคลื่อนที่ในลักษณะคลื่นแบบนี้เนี่ยจะเคลื่อนที่แบบเร็วแล้วก็แรงนะครับแต่ว่าเคลื่อนที่จากระดับความสูงประมาณห้ากิโลเมตรหรือว่าห้า ห้า ห้าพัน เมตรนะครับการเคลื่อนที่มาแบบนี้เนี่ยนะครับจะมีสองทิศทางจะมีทิศตะวันตกทิศตะวันออกที่จะเคลื่อนมาในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะครับเคลื่อนมาจากทะเลจีนใต้เคลื่อนเข้ามาการเคลื่อนแบบนี้เนี่ยเคลื่อนที่เร็วแรงสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของรถไฟเวลาอยู่ใกล้ๆจะรู้สึกว่าเหมือนมีแรงดึงดูด
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับเหมือนกันคลื่นกระแสลมเคลื่อนที่แรงแบบนี้ก็จะสามารถดูดเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไปลอยบนท้องฟ้ามากขึ้นความชื้นเหล่านี้ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนนั่นก็หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะในหลายพื้นที่นะครับ
อ๋อ
อืม
ที่ทางการเคลื่อนที่ที่เข้ามาก็คือเคลื่อนที่ผ่านบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับสุดสัปดาห์นี้เราอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอันนี้คือกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับถ้าเกิดเป็นตะวันออกนี้จะมาในช่วงประมาณเดือนธันวามกราจะเป็นคลื่นกระแสลมที่พัดผ่านภาคเหนือภาคอีสานอันนี้จะรุนแรงหน่อยเพราะว่ามีทั้งเรื่องของ
ค่ะ
ลูกเห็บตกฝนตกหนักอากาศเย็นจัดนี่
อืม
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่คงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปแล้วก็การตรวจสอบสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้จะเกิดขึ้นอะไรกับเมืองไทยของเราบ้างนะครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศในวันนี้เนี่ยนะครับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราหลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราเริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับวันนี้จากฝนที่ตกลงมาเมื่อค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับทำให้หลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิเย็นลงนะครับโดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับหลายพื้นที่มีอากาศเย็นนะครับกับมีหมอกในตอนเช้าซึ่งหมอกเหล่านี้เองก็เกิดจากความชื้นที่เพิ่มมากขึ้นในระยะนี้นะครับในขณะที่ตามยอดดอยยอดภูอุณหภูมินั้นสูงขึ้นเล็กน้อยครับโดยจากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับตามยอดดอยยอดภูนั้นอุณหภูมิเท่าๆกันครับ
ค่ะ
ต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจนถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสและแน่นอนครับในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่มีกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวบนท้องฟ้าค่อนข้างน้อยนะครับจึงทำให้แสงแดดความร้อนในช่วงกลางวันอาจจะร้อนแรงเป็นพิเศษนะครับใครที่ไปเที่ยวตามยอดภูยอดดอยคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยส่วนนี้ครับคืออุณหภูมิพื้นราบครับจากการตรวจสอบในเช้าวันนี้พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบายนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสจะสังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างเลยนะครับทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานพื้นที่ภาคกลางตอนบนต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานอย่างเช่นจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างครับจะสังเกตว่าเป็นลักษณะของสีเหลืองๆก็คือมีความชื้นสะสมค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้อากาศนั้นไม่เย็นเท่าไหร่นะครับจะรู้สึกร้อนอบอ้าวซึ่งก็หมายรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของเมืองไทยเราด้วยนะครับ ในขณะที่วันนี้เนี่ยนะครับในช่วงบ่ายจากการตรวจสอบก็พบว่าวันนี้ช่วงบ่ายครับเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะไต่ระดับสูงสุดนะครับโดยสูงสุดในช่วงบ่ายจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอาจจะร้อนระอุเป็นพิเศษเพราะว่าจากอุณหภูมิปกตินะครับรวมกับความชื้นที่พัดพาเข้ามาก็จะทำให้อุณหภูมิความรู้สึกร้อนนั้นสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนี่ความนี่คือความรู้สึกร้อนที่เราจะรู้สึกกันในขณะที่ในวันพรุ่งนี้ครับจากการคำนวณก็พบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นก็ยังคงปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในตอนเช้าต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนเช่นเดิมครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกยังคงต้องเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวในขณะที่คำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงวันศุกร์นี้ช่วงเช้าครับพบว่าอุณหภูมินั้นลดต่ำลงนะครับแต่ว่าพื้นที่สีเขียวก็คือพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนั้นก็ค่อยๆหายไปด้วยนะครับพื้นที่สีเขียวส่วนใหญ่นั้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ ขออภัยนะครับภาคกลางตอนบนในขณะที่พื้นที่สีเหลืองก็กินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับภาคตะวันออกอาจจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าความชื้นจะพัดพาเข้ามาในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะซึ่งความชื้นเหล่านี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่าปัจจัยสำคัญที่เหนี่ยวนำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในระยะนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนนี้อ่อนกำลังลงไปจึงทำให้ความเย็นหรือว่าความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนอ่อนกำลังไปด้วยนะครับขณะนี้เองมวลอากาศเย็นได้ถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับจึงทำให้ช่วงนี้นั้นอากาศจะไม่หนาวเย็นเหมือนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่าที่ควรนะครับการอ่อนกำลังลงแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของ ความชื้นจากท้องทะเลที่มีอุณหภูมิสูงนะครับพัดพามากับกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่พื้นที่ตอนกลางของประเทศไล่ลงไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ได้มีการคาดการไว้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะมีคลื่นกระแสลมจากทิศตะวันออกนะครับขออภัยนะครับจากทิศตะวันตกนะครับพัดพาความชื้นจากบริเวณท้องทะเลเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยด้วยลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เมืองไทยของเรานั้นในช่วงสุดสัปดาห์ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ครับโอกาสการเกิดฝนก็เพิ่มขึ้นส่วนพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับเน้นๆถ้าหากเราดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นๆตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็จะเป็นช่วงที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนะครับใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวคงต้องเพิ่มความระมัดระวังรวมไปถึงเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศด้วยชาวเรือที่จะเดินเรือนะครับจะสังเกตว่าถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปครับเป็นกราฟิกการคำนวณของสถานการณ์ฝนที่มีโอกาสตกในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฝนตกท้องทะเลด้วยบริเวณที่มีฝนตกตามท้องทะเลเนี่ยนะครับคลื่นลมก็จะสูงนะครับควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวังทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคของประเทศไทยในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับวันนี้มีอากาศเย็นครับรวมถึงมีหมอกในตอนเช้าโอกาสการเกิดฝนยังมีนะครับแต่ก็เล็กน้อยเท่านั้นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบริเวณทางตอนบนของภาค อุณหภูมิบริเวณยอดดอยเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับยอดภูมิอากาศหนาวต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนก็ค่อนข้างน้อยนะครับเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนในระยะนี้ก็ยังคงน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดที่ติดทะเลครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับเน้นๆบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีเมฆเป็นบางส่วนครับโอกาสการเกิดฝนในวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นช่วงค่ำๆนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการสะสมของความชื้นค่อนข้างเยอะโดยความชื้นที่พัดมาจากท้องทะเลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะในช่วงเย็นนะครับความชื้นเหล่านี้นั้นเมื่อเจอความร้อนจากแสงแดดในช่วงเวลากลางวันสามารถที่จะระเหยกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวบนท้องฟ้าแล้วก็ตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมในระยะนี้คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศนะครับที่สำคัญในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิกนะครับปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ซึ่งในปีนี้ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเห็นน้อยเพราะว่าแสงจันทร์นั้นค่อนข้างสว่างนะครับรวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่แต่ถ้าหากใครสนใจอยากที่ชมปรากฏการณ์ดังกล่าวก็สามารถที่จะชมได้นะครับหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปบนท้องฟ้านะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนซึ่งเป็นบริเวณที่ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งที่สุดในระยะนี้นะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาอากาศเย็นเหล่านี้มีความชื้นดูดอาอากาศเย็นเหล่านี้เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นจึงทำให้การก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนั้นมีโอกาสเป็นได้น้อยลงนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับจับตาเตือนภัยเรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องของคลื่นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกแล้วก็พัดมาจากทะเลคลื่นกระแสลมนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราต่อไปอย่างไรค่ำคืนนี้ติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ผมคุปตนันท์ พิสิฐมหันต์สวัสดีครับ